จิตวิทยาแห่งความเย้ายวนใจเนี่ยมันมีคุณลักษณะตรงที่ว่าหนึ่งเลยนะคุณต้องลดการป้องกันตัวของคนลงของผู้ชายของคนนั่นแหละลงทำไงให้เขาไม่ต่อต้านคุณพฤติกรรมไล่ล่าพฤติกรรมจอบแจกมันทำให้ผู้ชายแบบเฟดออกกลัวไม่กล้าเข้าหาเพราะรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ใช่ของดีอะที่จะเสนอขนาดเนี้ยไม่มีพฤติกรรมแห่งความเย้ายวนด้านอื่นๆเพิ่มขึ้นที่เรียกว่าเป็น sexual ที่สำคัญก็พวกจิตวิทยาก็ไม่มีอีกเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากนกนะต้องรู้วิธีการเนี่ยลดการป้องกันตัวของเขาลงอย่างที่สองคือคุณจะต้องทำภาษาอังกฤษคือ affirming คือเป็นการยืนยันเลย confirm กับผู้ชายเลยว่าเธอจะได้แบบค้นหาอะไรที่แบบสนุกสนุกมันจะได้รับการ explore เนาะมันเปิดโอกาสให้ผู้ชายได้สำรวจยืนยันเลยว่าเธอจะได้รับสิ่งนี้ accept คือการทำให้ผู้ชายยอมรับทำให้ผู้ชายต้องการ appreciate ชื่นชมอะไรอีก etc ถ้าคุณสามารถทำได้ผู้ชายไม่มีทางไปไหนจากคุณและวิธีการมันเท่านี้มันไม่พอและวันนี้เวลาก็ไม่พอด้วยครูสอนไว้ในคอร์สใหม่ที่ชื่อว่าสั่งจิตหนุ่มให้ตกหลุมรักด้วยวิทยาศาสตร์แห่งความเย้ายวนใจที่ไม่มีใครเคยบอกคุณ Science of Seduction คอร์สนี้บอกเลยลึกมากลงลึกจำเพาะเจาะจงเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์แห่งการเย้ายวนการโน้มน้าวจิตที่ทำให้คุณสามารถดึงดูดได้สร้างพื้นที่อยากให้ผู้ชายก้าวเข้ามาในชีวิตของคุณจากไม่สนใจกลายเป็นคลั่งไคล้คุณนะคะอยู่ในคอร์สนี้เลย